สวัสดีครับ วันนี้มาที่ ลานพระบรมราชานุสรณ์ พระบาทสมเด็จ พระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ รัชกาลที่ 7 นั่นเอง ซึ่ง พระองค์ท่านได้สละราชย์ในวันที่ 2 มีนา 2577 ทำให้วันที่ 2 มีนานั่นแหละประชาชนได้ อำนาจอธิปไตย แต่เราไม่ได้ใช้มาถึง 90 ปีแล้ว ถึงเวลาที่จะต้อง ตื่นใช้นั่นเอง นะครับ มันถึงเวลาถึงยุคสมัย ที่จะต้องใช้ นะครับ ดังนั้นผมจึงต้องมาที่นี่ ให้ท่านได้เห็นว่า ใบพระราชเลขาของรัชกาลที่ 7 นั้น มอบไว้ให้เป็นการยืนยันว่า ท่านได้อำนาจ หรือพระราชอำนาจจากร.7 นั่นเองร.7 ไม่ได้มอบให้กับร.8ร.8 ก็ไม่ได้มอบให้กับร.9ร.9 ก็ไม่ได้ส่งให้ร.10 ดังนั้นรัชกาลที่ 8 ที่ 9 ที่ 10 ไม่มีพระราชอำนาจ สืบต่อจากร.7 นั่นเอง แต่พระราชอำนาจนั้น ถูกแปลงเป็นอำนาจอธิปไตย มายังประชาชนนั่นเอง ในวันที่ 2 มีนา 2577 ทีนี้งานของผมก็จะเหลือเวลาอยู่อีก 5 เดือน อีก 5 เดือนก็จะถึง วันที่ 2 มีนา 2577 นั่นเอง ผมพูดอยู่นี้ยังเป็นเดือน สิงหาอยู่นะฮะ เดือนกันยาอยู่ เดือนหน้าตุลา พฤศจิกาธันวา 3 เดือนเนี่ย ก็จะเป็นธันวาก็จะเป็นวันที่ 28 ธันวาวันพระเจ้าตาก ภายใน 3 เดือนเนี่ยสามารถเป็นไปได้ไหม ที่ประชาชนชาวไทยจะตื่นใช้อำนาจของร.7 นั่นเอง นะตื่นใช้ การตื่นใช้แล้วประกาศใช้อำนาจร.7 ก็เพียงแค่ส่งใบแสดงเจตจำนงนั่นเอง เป็นกระดาษ A4 ส่งใบแสดงเจตจำนงซึ่งเป็นกระดาษ A4 ซึ่งเทียบได้เท่ากับ บัตรเลือกตั้งนั่นเอง สมมุติว่ามีผู้มาประกาศยุบ รัฐสภาใช่ไหมครับ ก็จะต้องมีการจัดเลือกตั้งภายใน 2 เดือน ก็จะได้รัฐบาลใหม่ ได้ผู้นำประเทศใหม่ เช่นเดียวกัน งานผมนะผมมาประกาศเนี่ย ผมประกาศยุบประเทศไทย ซึ่งใหญ่กว่าการยุบ สภานั่นเอง ใหญ่กว่าการยุบสภา อันนี้ยุบประเทศไทยนะ ซึ่งประเทศไทยที่เราเป็นอยู่เนี่ยเป็นประเทศไทย ตัวปลอม หมายถึงว่าตัวจิตวิญญาณที่เป็น รัฐธรรมนูญ หรืออำนาจสูงสุดนะ เราใช้แบบ ตัวปลอมใช้อยู่ ไม่ใช่ประเทศไทยตัวจริง ดังนั้นเราจำเป็นต้อง สั่งยกเลิกไม่ใช้อีกแล้ว เพราะเราเห็นแล้วว่าการเมืองประเทศไทยเป็นอย่างที่ท่านเห็นนั่นแหละครับ ก็อย่างที่ไม่ต้องอธิบายสาธยายกันหรอกนะเข้าใจกันอยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้น เหลือ5เดือนเนี่ยมันเป็นช่วงที่ ระยะแรกคือ3เดือน ก็ควรจะไม่เกินวันที่28ธันวาวันพระเจ้าตาก แต่ถ้ามันเกิน นะฮะก็ควรไม่เกินวันที่2ซึ่งจะล็อกไว้ที่วันที่2วัน2มีนาวันของรัชกาลที่7นั่นเอง เป็นวันที่สละราชให้ประชาชนและวันที่2เนี่ย เราควรที่จะประกาศเป็นวันชาติ ใหม่ ที่ประชาชนจะปกครองตนเองละ วันที่2มีนาเป็นวันที่ได้จากอำนาจจากร.7ก็ควรจะประกาศวันที่2นี่แหละครับประชาชนปกครองประเทศเอง เพราะฉะนั้นใบแสดงเจตจำนงนี่ควรจะได้40ล้านใบ ก่อนวันที่28ธันวา หรือก่อนวันที่2มีนา เอาเป็นว่ามีเวลาเหลืออยู่5เดือน แต่ระยะแรกนี่3เดือนควรจะได้ ถ้าไม่ทันก็ไม่ควรจะเกินวันที่2มีนา อันนี้คือหมายกำหนดการที่วางเอาไว้ แต่ถ้าเกิน2มีนาล่ะก็ไม่เป็นไร เพราะว่า เหตุที่มันเกินเพราะประชาชนยังไม่เข้าใจ เรื่องราวที่ผมนำเสนอเนี่ย ยังไม่เข้าใจทั้งประเทศ ก็ต้องรอให้ประชาชนเข้าใจแล้วก็ส่งมา เพราะที่นี่จะสะสมใบแสดงเจตจำนงสะสมไปเรื่อยๆมันถึงแน่นอนนะ40ล้านใบนี้ถึงแน่นอน สะสมไปเรื่อยๆอาจจะปี2ปีก็ยังได้ ก็ขอให้ถึงแล้วกัน40ล้านใบ เมื่อถึง40ล้านใบเมื่อไหร่ ก็นำไปประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคงนั่นเอง เมื่อประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคงของเจ้าของอำนาจอธิปไตยเมื่อประกาศแล้วเนี่ยรัฐธรรมนูญไม่อยู่ เมื่อรัฐธรรมนูญไม่อยู่รัฐบาลก็ไม่อยู่ และประเทศไทยปัจจุบัน ที่มีโครงสร้าง รัฐเพี้ยนๆอยู่นี้ก็ไม่อยู่ ก็เรียกว่ารื้อล้างทิ้งประเทศไทย ปัจจุบันนี้ แล้วไปเกิดใหม่เป็นประเทศไทยตัวจริงนั่นเอง ซึ่งตัวจริงนั้นจะเป็นประเทศไทยที่ทำการเมืองโลก ไม่ใช่ประเทศไทยตัวปลอมที่เล่นการเมืองน้ำเน่าอยู่ขณะนี้ เราเล่นการเมืองน้ำเน่ากันอยู่ นะ โดยมีคนพยายามที่จะ ร่างรัฐธรรมนูญเขียนใหม่ ก็ไม่ต้องใช้รัฐธรรมนูญที่นี่ไม่ได้ใช้รัฐธรรมนูญครับ เรามีมาตรฐานที่ดีกว่ารัฐธรรมนูญเรียกว่าสี่อภิรักษ์ไทย เป็นมาตรฐานใหม่ของโลกที่เราจะประกาศต่อเวทีโลก และนำโลกด้วยสี่อภิรักษ์ไทยนี่แหละ ไอ้มาตรฐานใหม่เนี่ย ประชาชนก็ต้องเรียนรู้ในคลิปวิดีโอที่ผมทำไว้ นะ ดูแล้วท่านก็จะได้เกิดปัญญาเป็น Sodabaan_Tippatai เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานพร้อมจะปกครองประเทศเอง ไม่ใช่เป็นผู้ไม่รู้ผู้หลงทิศหลงทางนั่งดูการเมืองน้ำเน่าอย่างแสนเบื่อเอือมระอา <laughs> ไม่พอใจก็ลงถนน ร่วมกับม็อบนั้นม็อบนี้ นะซึ่งไม่เกิดประโยชน์อะไรเลยแก้ปัญหาประเทศไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้อง ใช้อีกเส้นทางใหม่ที่ผมมานำเสนอเนี่ยเป็นเส้นทางอันประเสริฐ ยอดเยี่ยมสง่างามและยิ่งใหญ่เป็นมาตรฐานใหม่ของโลกเลย เป็นเส้นทางที่ ท่านควรจะเดินเส้นทางนี้ต่างหาก นะอย่างสง่างาม ขอเชิญครับ เข้าเรียนรู้คลิปวิดีโอของแอดธรรมาธิปไตยนักอนาคตศาสตร์ ผู้มาประกาศตัวเป็นผู้นำก้าวหน้าสูงสุด พาท่านออกจากวงจรอุบาทของประเทศไทย ที่ติดลมการเมืองมา 90 ปี ไปเกิดใหม่เป็นชาติมหาอำนาจเลย ตามลิขิตของประเทศ ขอเชิญครับ ที่นี่ยินดีต้อนรับนะฮะ ผมแอดธรรมาธิปไตยยินดีต้อนรับทุกท่าน สวัสดีครับ